สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับกับผมอาจารย์ชาติวรชาติสุดศรีนะครับ และวันนี้เรากลับมาอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจโดยเฉพาะสายคอมพิวเตอร์ IT และเล่นเกมนะ และวันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ที่มีชื่อว่า AJAZZ Keyboard นั่นเองครับ ที่สำคัญที่สุดนะ ราคาจัดจำหน่ายของตัวนี้เพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห ถูกสุดๆ ตัวนี้เจ๋งมากๆ นั่นก็คือคีย์บอร์ด AJAZZ เค แปด เจ็ด ศูนย์ ที ซึ่งเจ้าตัวนี้น่าสนใจอย่างไรมาดูกัน ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าต้องขอขอบคุณทางแบรนด์ผู้จัดจำหน่ายนำเข้าในประเทศไทยนะครับ แบรนด์ที่มีชื่อว่าทัตสึนามินั่นเองครับเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครเป็นแฟนรายการเรากดลิงก์ลงไปข้างล่างเลยนะครับ ไปกดติดตามกด Subscribe ช่องของทัตสึนามิแล้วในนั้นจะมีคูปองส่วนลดครับ และจะสามารถได้ราคาพิเศษจากลิงก์ที่เรากดเข้าไปด้วยนะครับเขามีลดราคาอยู่ในร้านของเขาเยอะเลยทีเดียวนะครับ เราไปกดติดตามดูกันดีกว่านะครับ ว่าแล้วก็เปิดผ้าอบกันออกมาดูดีกว่า นี่เปิดออกมาปาบเขาให้ปาบน้ำหนักพอสมควรเลยนะหนักพอสมควร นอกจากนั้นเขาก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับการดึงเจ้าตัวคีย์ออกมานั่นเองนะครับมีคู่มือของเขาออกมาอย่างสวยงาม และที่สำคัญที่สุดปาบเขาให้ ตัวนี้จะเห็นว่าเป็นตัวชุดคีย์คำสั่งแบบที่เป็น colorful มากๆนะครับมีสีชมพูสีเขียวสีม่วงสีเหลืองให้เราเอาไปเปลี่ยนนะครับใครที่เบื่อสีขาวล้วนๆเอาปุ่มพวกนี้ไปเพิ่มสีสันอรรถรสได้นะจ๊ะเขาจะมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือนี่สายสายตัวนี้เป็นสาย ยู เอส บี Type C to Type A นะครับที่สำคัญนี่คุณผู้ชมดู สายถักเฮ้ยให้เป็นสายถักเลยนะไม่ใช่สายยางนะเป็นสายผ้าถักสวยมากๆครับก็เรียกได้ว่าให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มนะในนี้และนี่นะครับก็เป็นเจ้าตัวคีย์บอร์ดของทาง AJAZZ นะครับซึ่งตัวนี้จะเห็นว่าเป็นสีขาวนะครับโอ้มาดูสะอาดสะอ้านสวยงามปุ่มมี แปดสิบเจ็ด คีย์เต็มฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดเนี่ยวัสดุไม่กองแก๊งเลยนะน้ำหนักพอสมควรเพราะว่าเขาต้องการให้มัน fix ไว้ตัวคีย์บอร์ดเป็นแบบ ergonomic design นะครับมีการดีไซน์ให้มีการรับการสรีระของนิ้วปุ่มมีความสูงค่อนข้างมากนะครับซึ่งก็จะเป็นปุ่มที่มีในส่วนของคีย์บอร์ดหลักครบถ้วนแต่จะไม่มีในส่วนของ Num Lock หรือว่าตัวเลขนั่นเองครับตัวภาษาอังกฤษเป็นแบบเจาะทะลุด้วยตัวที่เป็นภาษาไทยจะเป็นสกรีนสีเทาเข้มก็มองชัดดีแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนจะมองเห็นตัวที่เป็นภาษาอังกฤษซะมากกว่ามันยังมีปุ่มที่เขียนคำว่าบลูทูธกับเสียบ ยู เอส บี นั่นเองครับซึ่งเพื่อนๆจะต้องกดสวิตช์กันระหว่างจะใช้ระบบบลูทูธหรือเสียบสายในขณะเดียวกันก็มีกดปุ่มของเสียงแล้วก็ของไฟนั่นเองครับถ้ามันติดนะครับมันจะเป็นปุ่มระบบไฟซึ่งจะใช้การ scroll down ตัวนี้เพื่อเพิ่มหรือลดไฟนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดกดอีกหนึ่งครั้งให้ไฟมันดับตัวนี้จะกลายเป็นเพิ่มเสียงหรือลดเสียงในตัวเครื่องคอมนั่นเองครับก็ถือว่าสะดวกอยู่นะครับเขามีแผ่นยางรองรับตัวนี้สามารถที่จะเปิดกระดกขึ้นมาเพื่อ ทำให้ตัวคีย์บอร์ดมันสูงขึ้น ซึ่งไอ้ตรงขาพลาสติกที่กระดกขึ้นมาก็ยังมียางตรงนี้นะครับสำหรับการที่ป้องกันการลื่นไถลได้เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกันจะมีสวิตช์เล็กๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม on off ของการเปิดใช้งานคีย์บอร์ดนั่นเองครับ แล้วก็จะเห็นว่าหน้าจอออกมาเป็นแบบนี้ เอ้ย สวยเลยทุกคน คราวนี้มาดูในส่วนเรื่องของการเปลี่ยนปุ่มกันบ้างดีกว่าครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบคีย์ที่มันเป็นสีเรียบๆแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเนี่ยนะครับเอาตัวคีย์ของเขาซึ่งเขาแถมมาให้ในกล่องอยู่แล้ว เอามาเปลี่ยนนะครับ อย่างตอนนี้นะครับจะเห็นว่าผมจะเอาเจ้าตัวปุ่มสีเหลืองตัวนี้นะครับ เอามาทำการเปลี่ยนกับเจ้าตัว Shift ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้เจ้าตัวนี้แหละครับ ที่เขาแถมเข้ามาข้างในกล่องนะครับทำการเปลี่ยนซะเลยนะครับ โดยการที่หนีบมันเข้าไปกับปุ่มลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นนั่นเองครับ เพียงแค่นี้ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวนี้กดเข้าไปให้มันตรงล็อก เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ปุ่มออกมาที่เป็นปุ่ม Shift สีเหลืองแบบนี้สวยงามน่ารักนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองไป Custom Modify ดู นอกจากนั้นนะครับ ตัวนี้ยังมีระบบที่มีชื่อว่า Full Anti Ghosting นะครับ ซึ่งสามารถกดทุกปุ่มได้พร้อมกันได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อแบบผ่านสาย ยู เอส บี หรือจะทำงานเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านบลูทูธก็ได้โดยเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆ ใครชอบแบบมีสายไม่มีสายเลือกได้เองเลยนะครับ แบตเตอรี่ภายในของเขานั้นถ้าใช้ระบบบลูทูธจะมีแบตเตอรี่อยู่ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้นานพอสมควรเลย แต่ถ้าเกิดเราเสียบแบบใช้สายนะ มันจะชาร์จไฟไปในตัว แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยทันที แบบไม่ต้องต่อบลูทูธนั่นเองครับ เจ้าตัวนี้น้ำหนักเครื่องของเขาจะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ กรัมบวกลบ สิบ กรัมนั่นเองครับ เพราะว่าตัวเครื่องเขาแข็งแรงครับ บอกไว้เลยวัสดุดีจริงๆ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการเชื่อมต่อนะครับ กับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ ซึ่งก็จะมีด้วยกัน สอง ช่องทางนะครับ อันที่หนึ่งเอาสาย ยู เอส บี นะครับ Type C ตัวนี้เสียบที่ตรงข้างหลัง ตัวนี้ก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อของเขาก็เอาสายเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยครับ เสร็จแล้วสายข้างนึงเนี่ยเราก็จะไปทำการเชื่อมต่อนะครับ กับทางฝั่งของตัวเครื่อง ซึ่งอันนี้ผมใช้เครื่อง Mac เนาะ มันก็ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ ปึ๊บ พอเสียบเข้าไปเสร็จเนี่ย ตอนนี้จะพบว่าคีย์บอร์ดจะยังใช้เลยไม่ได้นะครับ ต้องกดปุ่มตรงนี้ นี่กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ซึ่งคราวนี้เราจะพบว่ามันใช้งานได้เลยครับ อ่า นี่ใช้งานได้อย่างรวดเร็วทันใจ สุดๆไปเลยฮะ ในขณะเดียวกัน ถ้าเราไม่ทำการเชื่อมต่อผ่านเจ้าตัวสาย ยู เอส บี Type C ตัวนี้นะครับ ก็จะพบว่าตัวคีย์บอร์ดนั้นมันจะไม่มีไฟเข้า ให้เราทำการสวิตช์ปุ่มเปิดปิดนะครับ พอเมื่อเรากดปุ่มเปิดปิดเป็นที่ on ปุ๊บ ตอนนี้คีย์บอร์ดของเราก็จะพร้อมใช้งานแล้ว ให้เรานะครับทำการกดปุ่มบลูทูธตรงนี้หนึ่งครั้งให้เป็นสีฟ้า พอเมื่อตัวนี้ขึ้นเป็นสีฟ้าเสร็จให้เรากดฟังก์ชันกับปุ่มตัว P Poland กดค้างไว้ สักระยะหนึ่ง ซึ่งตรงนี้มันก็จะพร้อมให้เราทำการเชื่อมต่อ ให้เราเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับของ Mac นะครับ หรือ Windows ก็ได้นะครับ แล้วทำการไปดูที่ Bluetooth Device Setting ก็จะมีขึ้นคำว่า AJAZZ เค แปด เจ็ด ศูนย์ ที Keyboard กด Connect ได้เลยครับ เพียงแค่นี้ก็จะพร้อมใช้งานแล้วเห็นไหมครับก็โอเคนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้งานนะครับทั้งแบบไร้สายแล้วก็แบบมีสาย คราวนี้มาดูลักษณะของการกดปุ่มฟังก์ชันของเจ้าตัวฟังก์ชันการใช้งานไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้จะเป็นการเพิ่มแสงความสว่างนะครับกับลดแสงความสว่าง ซึ่งตัวนี้นะครับจะเห็นว่าฟังก์ชันของเขาก็กดฟังก์ชันแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่มันก็จะแสดงปุ่มออกมานะ ในรูปแบบที่แตกต่างกันถ้าเป็นกดปุ่มฟังก์ชันกับ ไอ เอ็น เอส ที่อยู่ข้างๆ Home ทางด้านซ้ายมือ ก็จะเห็นว่าไฟก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองครับกดปุ่มฟังก์ชันและ Home มันจะเป็นสีแบบที่เป็นตัวเริ่มต้นแบบนี้ไล่เฉดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถัดมาครับกดปุ่ม Page Up นะครับก็จะเห็นว่าไฟจะเป็นการ random นะครับกระพริบสวยงามแบบนี้เลยถัดมาครับกดปุ่มฟังก์ชัน Delete ครับ นี่กดปุ่มไหนเรื่องแสงจากตรงนั้นแล้วก็ฟังก์ชัน End นี่ไฟจะค่อนข้างเรืองแสงขึ้นมานี่น้อยลงแล้วก็มากขึ้นเป็นระยะระยะถัดมาครับเป็น page down ครับไฟจะวิ่งออกมาเป็นลูกคลื่นแบบนี้นะครับนี่มีหลายฟังก์ชันเราไปอ่านในคู่มือกันแล้วกันนะคู่มือเขามีมาให้อย่างครบถ้วนละ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดของทางแบรนด์ชื่อว่า AJAZZ เค แปด เจ็ด ศูนย์ ที ตัวนี้น่าสนใจไหมครับนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานโดยพื้นฐานแล้วก็เป็นคีย์บอร์ดที่ไม่เล็กไม่ยาวนะครับกำลังเหมาะกับโต๊ะทำงานสมัยใหม่แล้วก็เราเองก็ใช้งานกับโน้ตบุ๊กมานานก็ทำให้รู้สึกคีย์บอร์ด แปดสิบเจ็ด คีย์เนี่ยเหลือเฟือสำหรับการใช้งานแล้วนะครับตัวนี้ก็มีรับประกันหนึ่งปีนะครับมีศูนย์มีตัวแทนรับประกันอยู่ในประเทศไทยสามารถส่งซ่อมส่งเคลมได้กับแบรนด์ที่มีชื่อว่าทัตสึนามินะครับเดี๋ยวใส่ช่องทางของทางเพจของร้านเข้าไปกดติดตามกด subscribe และก็กดเข้าไปซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราใส่ไว้ด้านล่างพร้อมสิทธิพิเศษของคนที่ชมคลิปนี้อยู่ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าบางช่วงเนี่ยในร้านเขามีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเขาไม่ได้มีแค่คีย์บอร์ดนะเขามีเมาส์มีหูฟังมีอุปกรณ์หลายอย่างมากๆสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมสายคอมพิวเตอร์นะครับโดยเฉพาะตอนนี้นะครับเขาจะมี Special Voucher นะครับลองไปกดดูนะครับมีทั้งโอ้โหตั้งแต่เจ็ดสิบกว่าบาทร้อยกว่าบาทมีหลายราคามากๆนอกจากนั้นเนี่ยตอนนี้จะมีสินค้า Flash Sale น่าสนใจหลายรายการนะยกตัวอย่างเช่นเจ้าตัว Tatsunami Headset เอ็กซ์ ทู ตอนนี้ราคาพิเศษแค่สองร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ Tatsunami ที เอส เอส แปดพัน ราคาพิเศษสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท Tatsunami เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Pastel Keyboard น่ารักมากตอนนี้ขายเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับก็จะมีโปรโมชั่นในช่วงเจ็ดเดือนเจ็ดเร็วๆนี้นะครับใน Shopee นะครับซึ่งสามารถกดเข้าไปซื้อของซื้อสินค้าเก็บเข้าตะกร้าไว้ก่อนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครเห็นคลิปนี้อย่าลีลารีบกดเข้าไปมี voucher มีสิ่งที่น่าสนใจไปซื้อกันเลยครับแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางทัตสึนามิด้วยสำหรับวันนี้ผมพระชาติศรีและทีมงานในโปรดิวเซอร์ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ และเจอกันครับ
HYPER PIXEL